กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับช่องบุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีก็สิไปเลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคนหลายหรือบ่เนาะ มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนหลาย หนังหมูเนาะพี่น้อง คนหลายกว่ามื้อนั้นอยู่เนาะ มันจะเป็นหมักหมูเนาะ หมักหมูน้ำผึ้งบ่มีบ่น้ำเจ้า
เออสามพันได้ตัว เอาบ่ เอาซ้ำกันเนาะ
หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะตลาดคนมัน หลายกว่ามื้อนั้นเนาะ
ให้แม่ได้หมากสิบพันนะ
เนาะ
หมักหมูน้ำผึ้งบ่ได้มีบ่
บ่บ่มี
เออเฮาหาหมูน้ำผึ้ง
เจ้าแล้ว
มีหมักหมู เค เอฟ ซี เนาะพี่น้อง
เปลี่ยนลายแล้วเนาะ ใช่มุกเรือบอก
หลายกว่าเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะมัน
ต่างไว้ได้
โอ้แม่เพิ่นก็ ชื่อหยังอันนี้มาตะลน
โอ้ยจะชื่อหยังแล้วนี่น่ะชมพักชมหญ้านี่น่ะเออ
ซื้อน้ำมันนี่เลย
เฮาจะลงมานำ
ชื่อหยังแล้วนี่น่ะนี่แล้ว
เออขายสมผักบ่นี่
ชื่อแหละ
สิบพันบ่เท่าไหร่นี่
ห้าพันเอา
เออ
ห้าพัน
กินเอาเงินบ่พอเพิ่น
คนก็หลายเนาะพี่น้องหลายสมควรอยู่เนาะมัน
นี่ เออ นี่เงินบ่
ไปเลาะพุ่นก็
ลงมาแล้วพอชื่อได้ขึ้นเนาะเออ
อืมเราขายยังไง <laughs> เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีก ขายนี่นะ
เออ
ปิ้งไก่ คนหน่วยอยู่เนาะ คนหลายเนาะพี่น้องทางนี้มีเนาะมัน ขายซี้นหมูเนาะทางนี้ก็ ขายภูเนาะอันนี้
ไปกันเลิกคนคืนนี่กะ
เมียเพิ่นอันนั้นเมียเพิ่นไปบ้านนะเบิ่งโขงนี่นะแล้วเพิ่นว่า
ไก่เนาะ
เอาให้ได้เอากำมาได้เอา
อืมเขียดหน่อยบ่
เออเขียนน้อย
แม่เราซื้อแล้ว เบิ่งเขียดก่อน ยังบ่ได้ไปการเขียดจักเทื่อปีนี้ ยังบ่ได้ไปลองเบิ่งแต่ก่อนน่ะไปคู่ปี คือกันนั่นแหละบ่จักความเลือกเนาะ เราลงมาพอหมันเราคือบ่ซื้อซะตรงนั้น เงินก็
เฮ็ด
ถูกเธอเขียนหน่อย
สิบพันเหรอ บ่จักเอาความเลือกเฮาน่ะเอาเลย
ยังบ่ได้
อือ
หรือว่าทำสองผมสิบห้าจ้ะ
ได้เลย ห้าสิบ อืม
ขายบ่สองถุง
บ่ได้
<laughs> บ่ได้แล้ววะ
บัดหมู่มาทีหลังมาได้เด้
แม่นั่นแหละเนาะอันนี้ยังเช้าวะ
ซื้อให้ยายเด็ก
อืม เนาะ ใช่ ซื้อไปสั่งเด้นี่ก็ ซื้อขนมอันนี้ว่ะ
อะไรเนาะ
เอาหาพันนั่นแหละ
อืมถุงหน่อยแท้ ว่า
<laughs>
จะอ้วนบ่
เพื่อนอ้วน
มีแต่เขียนนี่
อันคนได้อะไรไหมนี่
ฮะยังอยู่
กล้วยเอามัน
ไปแล้วบ่นางดาวเพิ่น
ยังอยู่
อืมเพิ่นพักเนาะ
มือที่ที่เมือน่ะ
อืมบ่ทิดเลยเนาะทิดนี่
มาที่เมือ
ไปซื้อหลายอย่างไปหาซื้อหมากไม้ก่อนมื้ออื่นเราว่าลงใส่บาตรบ่แม่นบ่เฮาก็บ่รู้ อืมได้
ได้
คือของกีบ่เนาะนี่นะ
ย่ำหน่อยๆนะ เอาขายบ่
เขียดหลาย
เอาหนึ่งบ่
เอาอีกอะเอาอันนึงหลานบ่ได้ลงมามื้อนี้
เอาหนึ่งบ่
ต่อไปพันสองคนหาพันมึงหัน
เอาหนึ่งบ่ รสหวานบ่
ใหม่
ม่วงบ่
ขายเนาะได้บักม่วง อันนี้เด้อค่ะ
หวานแซ่บ
บักม่วงติ
ประกันรสหวาน
<laughs> เขาเบิ่งอีกก่อนแม่เฮาบ่ซื้อ ลูกซื้อได้หวาน
เปิ้ลมาลูกอ่าเลือกเอา อันเดียวกับขายอ่า
<laughs> หมากเดียวก็ขายบ่
เอาน้องแทน
หมากละเจ็ดพันหมากละเจ็ดพัน
มากก็ได้นึงนะ เนี่ยบ่ได้บ่เห็นกินนะซื้อ
แต่แล้วก็
เออหมากละเจ็ดพันเลือกเอารถ
เมื่อมันนั่งกระถิ่นบ่ซื้อ เดี๋ยวเรื่อง ไม่ใช่ส่งกระยาถือเอา
ไหน
อย่าพา ว่านเห็นบอกถือเอาเจ็ดก้อนไปล่างก้อน
อืม
มันบ่กินได้ซื้อมันนั่นกะยังจะออกตลาดอยู่
อ่า
ซื้อใหม่
เจ้าซีเบิ่งก็ได้กันเจ้าจะหวานหวาน
เอา <laughs> เอารวมบ่
เนี่ยเจ้าซีเบิ่งก็ได้กันเจ้ากินกินต้อยกินได้ยาหวาน
เอาแต่มะม่วงนี่แหละ
<laughs> อันนี้เนี่ยซีเบิ่งหน่อยหนึ่ง
บ่ <laughs>
<laughs> หวานว่างๆนะตัวนี้เลยสิบห้า
อืม คนเลือกแล้ว
หวานข้าไข่ผู้เฒ่ากินกับข้าวกันแล้วยอด เก้าหกพันเอาเก้าห้าพัน
เอาหกบ่ เอาเบิดเลยก็ได้
เอามากินนะ
กินไปไปทีบได้บัด โอ้พอดีเลยเนาะ
อ่าพอดีเลยพอเห็นเจ้าเช้าหาแล้วแล้ว หายจะจกเพิ่ม
โอ้
ใส่เอาใส่
พอดีเบิดในมือเลย เป็นอะไร
ไปข้อลูกลานปิ้นปัวสุขภาพของทานเสร็จ
ลุงมาหนึ่งข่าวกินแล้วก็อดข่าวเศร้า
ยาปัวกระเพาะ
ขายเองเด้
อักเสบ อักเสบลำไส้ริดสะดวงลำไส้
นี่ก็เพิ่นี่ปวดนี่
กระเพาะเส้นประสาท กระเพาะทุกชนิด
ขายยาเนาะพี่น้องอันนี้กัน
ยาปัวปรงคอไข่ ปรงเส้นปรงทุกชนิด ยาปัวไขหลังอักเสบ
เขียดที่เจ้ากะ
นิ้วไขหลัง
คือเขียดคือกัน
นิ้วปุกเหี่ยว นิ้วทุ่งบี ยาปัวโรคเบาหวานธรรมดา
บ่ได้ไปก้านเลยค่ะปีนี้กะท่านน่ะไปเทื่อ
และเบาหวานแตกเปื่อย
พอนี่ฮะนี่ท้องมีแน่ก็ว่าจดเบอร์ไว้อยู่
ยาปัวความดันเลือดสูง ไขมันโอบเส้นเลือดตังส่ง
นิ้วท้องมี
ยาดีนกขาวธรรมดาและนกขาวคัน
อันนี้ปวด
ยาฟอกเลือดประจำเดือน เจ็บท้องน้อย
ท้องมี
จองใส่แอว เจ็บมดลูก ยาปัวตับอัก
จะถือ ถือจะเอาหมอไม้ลงในบางกี่แล้ว
ขายยาเนาะพี่น้องอันนี้กะ คนหลายอยู่เนาะหลายกว่าเมื่อก่อนเนาะพี่น้องคนนี่เนาะ คนหลายกว่าเมื่อก่อนเนาะ สาวบุญมีก็สิได้กลับมาเฮือนเนาะพี่น้องบัด สาวบุญมีก็มาแต่ตลาดนัดเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้ช่วยเขาเนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นก็มาแต่ตลาดเนาะ ก็เลยหากำลังมาช่วยเขาเนาะพี่น้อง มาแต่ตลาดนัดก็ ก็เลยขึ้นมาช่วยเขาเนาะพี่น้องเนาะเสาร์นี้ก็หนึ่งเขาสวยแน่มันก็ ช่วยเขาได้เนาะ ปกติก็สุกแล้วเนาะแต่เก่าก็ แต่ก่อนก็เสาร์นี้ก็นึ่งข้าวก็ เช้ากว่านี้เนาะพี่เนาะ อันนี้ มาช่วยเขาเนาะ นึ่งข้าวสวยแน่ สิมาใส่ติ๊บเนาะพี่น้อง โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวบุนมีก็ช่วยเขาเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ สาวบุนมีก็มาแต่ตลาดนัดเนาะนึ่งข้าวก็สวยแน่มื้อนี้ก็เนาะนึ่งข้าวค้างไว้ก็ไปตลาดนัดเนาะแม่เพิ่นก็ไปคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่ฮู้เพิ่นได้หยังเนาะ สาวบุนมีก็ เนาะพี่น้องได้หมากม่วงเนาะ นี่ก็ มะม่วงแล้วก็เขียดน้อยเนาะสาวบุนมีก็บ่ได้ซื้อหยังหลาย เขียดน้อยปีนี้ก็ทางสาวบุนมีก็ยังบ่ได้ไปก้านจักเทื่อเนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็ไปอยู่เนาะกับหมู่เนาะถ้ามีหมู่ก็ไปเนาะแต่ละปีก็ได้ ปีนี้ยังบ่ได้ไปจักเทื่อก็เลยซื้อเนาะมาแกงมาไว้แกง โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวบุนมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ถ้าสาวบุนมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สาวบุนมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะก็สิขอคำว่าสบายดีสบายดี